นิทานเรื่องหลวงตาขี้ลืม การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านชายป่าอันเงียบสงบ มีวัดเล็กๆที่เป็นศูนย์รวมใจของผู้คน ที่นั่นมีหลวงตาบุญ ผู้ชราภาพพำนักอยู่ หลวงตาเป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน ท่านใจดีมีเมตตา แต่มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือ ขี้ลืมเป็นที่สุด บางครั้งท่านก็ลืมว่าฉันข้าวแล้วหรือยัง บางทีก็ลืมว่าสวดมนต์บทไหนไปแล้วบ้าง ชาวบ้านเลยเรียกท่านติดปากว่า หลวงตาขี้ลืม ในหมู่ลูกศิษย์วัด มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อ ไอ้จอย อายุประมาณ10 ขวบ ไอ้จอยเป็นเด็กฉลาด ช่างสังเกต และที่สำคัญคือ ช่างสงสัยเป็นที่สุด ไม่ว่าหลวงตาจะทำอะไรผิดพลาดเล็กน้อย ไอ้จ่อยเป็นต้องคอยจับตาดู และเก็บความสงสัยไว้ในใจ วันหนึ่ง อากาศร้อนอบอ้าว หลวงตานั่งฉันภัตตาหารเช้า อยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่ในวัด ไอ้จ่อยคอยปรนนิบัติอยู่ไม่ห่าง หลวงตาฉันข้าวเสร็จเรียบร้อย ก็ลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจ แล้วหันมาพูดกับไอ้จ่อยว่า จ่อยเอ้ย วันนี้หลวงตายังไม่ได้ฉันข้าวเลยนี่นะ ไปตักข้าวมาเพิ่มให้หลวงตาอีกหน่อยได้ไหม ไอ้จ่อยได้ยินดังนั้น ก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ทำเพียงพยักหน้า และเดินไปที่ครัวเพื่อตักข้าวมาถวายหลวงตาอีกหนึ่งจาน หลวงตาก็ฉันข้าวไปอีกรอบอย่างอร็ดอร่อย ไอ้จ่อยยืนมองอยู่ห่างๆ ในใจก็คิดว่า หลวงตานี่ขี้ลืมจริงๆเลย ฉันไป2 รอบแล้วยังบอกว่าไม่ได้ฉันอีก เย็นวันนั้น หลวงตากำลังจะเทศโปรดชาวบ้านในศาลาวัด หลวงตานั่งบนธรรมนาสน์เตรียมจะเริ่มเทศ แต่แล้วท่านก็หลับตาปี แล้วลืมตาโพลงขึ้นมา เอ๊ะ โยมทั้งหลาย วันนี้หลวงตาจะเทศเรื่องอะไรดีนะ หลวงตาลืมไปเสียแล้ว ชาวบ้านต่างมองหน้ากัน บางก็ยิ้มขำกับความขี้ลืมของหลวงตา บ้างก็กระซิบกระซาบกัน ไอ้จ่อยนั่นอยู่แถวหน้าสุด ยิ่งเห็นเหตุการณ์แบบนี้ ยิ่งสงสัยหนักขึ้นไปอีก หลวงตาทำไมถึงลืมบ่อยขนาดนี้นะ หรือว่าหลวงตาแกล้งลืมกันแน่ คืนนั้นหลังจากที่หลวงตาสรงน้ำเสร็จ ไอ้จ่อยก็รวบรวมความกล้า เดินเข้าไปหาหลวงตาที่กุฏิ หลวงตาครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามครับ หลวงตาหันมายิ้มเมตตา ว่ามาเถิดจอย มีอะไรสงสัยหรือ หลวงตาครับ ทำไมหลวงตาถึงขี้ลืมจังเลยครับ ไอ้จ่อยถามออกไปตรงๆ หลวงตาหัวเราะเบาๆ <laughs> จ่อยเอ้ย ความขี้ลืมของหลวงตานั้นน่ะมีเหตุผลนะ ไอ้จ่อยตาโตขึ้นทันที เหตุผลอะไรครับ หลวงตาแก่แล้ว ความจำก็ไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อน หลวงตาหยุดไปครู่หนึ่ง แต่บางครั้งที่หลวงตาแกล้งลืมก็มีนะ ไอ้จ่อยยิ่งงง แกล้งลืมทำไมครับ หลวงตาจับมือไอ้จ่อยเบาๆ จ่อยเอ้ย คนเราในชีวิตนี้มีเรื่องให้จำเยอะแยะไปหมด ทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย เรื่องที่ทำให้สบายใจ เรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจ ถ้าเราแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในความทรงจำของเรา เราก็จะหนัก จิตใจก็จะไม่สงบ หลวงตาแกล้งลืมเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นฉันข้าวไปแล้วกี่รอบ หรือจะเทศเรื่องอะไร เพื่อที่จะได้ฝึกจิตของเราให้ปล่อยวาง ให้ไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆ มากเกินไป เมื่อเราไม่ยึดติด ความทุกข์ก็จะไม่มาเกาะกินใจเรานะ ส่วนเรื่องที่สำคัญจริงๆ เช่นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือการช่วยเหลือผู้คน หลวงตาไม่เคยลืมหรอกนะ ไอ้จ่อยฟังหลวงตาอธิบาย ก็เริ่มเข้าใจ ความสงสัยในใจของเด็กชายเริ่มคลี่คลาย กลายเป็นความเข้าใจและเคารพในตัวหลวงตาผู้ชรา ที่ภายนอกดูเหมือนจะขี้ลืม แต่ภายในกลับเปี่ยมด้วยปัญญาอย่างแท้จริง แล้วอีกอย่างนะจ่อย หลวงตายิ้ม บางครั้งที่หลวงตาแกล้งลืม ก็เพื่อให้คนรอบข้างอย่างเราได้มีโอกาสช่วยเหลือหลวงตา ได้ทำบุญ ได้ฝึกความเมตตาให้กับผู้อื่นด้วยไงล่ะ ไอ้จ่อยยิ้มกว้าง เข้ารวบหลวงตาอย่างเข้าใจ วันนั้นไอ้จ่อยไม่ได้สงสัยแค่เรื่องขี้ลืมของหลวงตาอีกต่อไป แต่เขาได้เรียนรู้บทเรียนอันลึกซึ้งเกี่ยวกับการปล่อยวาง และความเมตตาจากหลวงตา ผู้ชราที่ภายนอกดูเหมือนจะขี้ลืม แต่ภายในกลับเปี่ยมด้วยปัญญาอย่างแท้จริง
หลายเดือนผ่านไปนับจากวันที่ไอ้จ่อยได้เรียนรู้บทเรียนเรื่องการปล่อยวางจากหลวงตาบุญ ไอ้จ่อยเติบโตขึ้นเป็นเด็กหนุ่มที่ฉลาดหลักแหลม และมีความกตัญญู เขายังคงปรนนิบัติหลวงตาไม่ห่าง คอยเป็นหูเป็นตาดูแลหลวงตาที่นับวันยิ่งชราภาพลงไปทุกที และอาการขี้ลืมของหลวงตาก็ดูเหมือนจะไม่ได้ลดน้อยลงไปเลย วันหนึ่ง ในช่วงฤดูฝนที่สายน้ำในคลองหน้าวัดเอ่อโอล้น หลวงตานั่งอยู่บนม้าหินอ่อนใต้ต้นมะม่วง สายตาเหม่อมองไปยังลำธารที่ไหลเอื่อย จ่อยเอ้ย เสียงหลวงตาแผ่วเบา ลมฝนเย็นๆแบบนี้ทำให้หลวงตานึกถึงตอนที่หลวงตาออกบิณฑบาตครั้งแรกเลยนะ ไอ้จ่อยยิ้ม เขาจำได้ว่าหลวงตาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบ่อยครั้ง ครับหลวงตา หลวงตาหันมามองไอ้จ่อย ดวงตาที่พล่ามัวจับจ้องใบหน้าเด็กหนุ่มอย่างพิจารณา จ่อยเอ้ย เจ้าอยู่กับหลวงตามานานหลายปี ดูแลหลวงตาอย่างดีมาตลอด วันนี้หลวงตามีเรื่องอยากจะบอกเจ้า ไอ้จ่อยนั่งลงข้างๆหลวงตา เตรียมพร้อมรับฟัง สังขารของคนเรานี้ไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หลวงตาพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบ หลวงตาก็เช่นกัน วันหนึ่งข้างหน้า หลวงตาก็คงต้องจากพวกเจ้าไปตามวัฏฏะสงสาร ไอ้จ่อยรู้สึกใจหายขึ้นมาทันที คำพูดของหลวงตาเหมือนเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง แต่ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง หลวงตามีเรื่องหนึ่งที่อยากจะทำให้สำเร็จ หลวงตาหยุดไปครู่หนึ่ง หลวงตาอยากจะบวชเณรให้เจ้า ให้เจ้าได้เข้ามาอยู่ในร่มกาสาพัสได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไอ้จ่อยนิ่งไป เขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน การบวชเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา แต่เมื่อเห็นแววตาที่เปี่ยมด้วยความตั้งใจของหลวงตา เขาก็รู้สึกถึงความปรารถนาดีที่หลวงตามีให้ หลวงตาอยากให้เจ้าได้เห็นแจ้งในธรรม ได้ใช้ชีวิตที่สงบสุข แล้วเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้าน ได้เหมือนที่หลวงตาเคยทำมา และหลวงตาเชื่อมั่นว่าเจ้ามีความพร้อม มีปัญญาที่จะรับหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ ไอ้ใจพิจารณาคำพูดของหลวงตาอย่างถี่ถ้วน นึกถึงสิ่งที่หลวงตาสอนเสมอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขี้ลืมที่แท้จริงคือการปล่อยวาง หรือความเมตตาที่ควรมีต่อผู้อื่น หลวงตาเป็นเหมือนพ่อ ครู และผู้ที่มอบชีวิตใหม่ให้เขา ครับหลวงตา ผมยินดีบวชครับ หลวงตายิ้มอย่างมีความสุข แววตาที่เคยพล่ามัวกลับเปล่งประกายขึ้นมาเล็กน้อย ดีมากจอย ดีมาก ไม่กี่วันต่อมา พิธีบรรพชาสามเณรก็ได้จัดขึ้นที่วัดเล็กๆแห่งนั้น ชาวบ้านมารวมตัวกันอย่างเนืองแน่น ทุกคนต่างปลาบปลื้มยินดีที่เห็นไอ้จ่อยกำลังจะก้าวเข้าสู่ร่มกาสาพัสหลวงตาบุญเป็นประธานในพิธี แม้จะดูอ่อนแรงลงไปมาก แต่ท่านก็ยังคงพยายามทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่ ขณะที่ไอ้จ่อยกำลังก้มลงกราบหลวงตาเพื่อขอสรณะและศีล หลวงตาก็จับมือไอ้จ่อยไว้เบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา แต่เปี่ยมด้วยเมตตา จำไว้นะ เนียนจอย ธรรมะคือสิ่งที่ไม่ตาย แม้กายสังขารของหลวงตาจะดับไป แต่ธรรมะก็ยังคงอยู่ ขอให้เณรจ่อยตั้งใจศึกษา และปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นะ คำพูดสุดท้ายของหลวงตาฝังลึกอยู่ในใจของสามเณรจ่อยอย่างไม่มีวันลืม หลังจากพิธีบรรพชาเสร็จสิ้นลงได้ไม่นาน ร่างกายของหลวงตาบุญก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว ท่านไม่สามารถลุกจากที่นอนได้อีกแล้ว ไอ้จ่อยในฐานะสามเณรน้อย คอยปรนนิบัติหลวงตาอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เขานำน้ำมาให้หลวงตาฉัน เช็ดเนื้อตัวให้หลวงตา และสวดมนต์บทที่หลวงตาชอบให้ฟัง
ในค่ำคืนที่ฝนพรำหลวงตาบุญในวัยชราได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบ ใบหน้าของท่านยังคงเปื้อนรอยยิ้มจางๆ ราวกับว่าท่านได้จากไปอย่างไม่มีความห่วงใยใด ๆ เหลืออยู่เลย การจากไปของหลวงตาทำให้ชาวบ้านและสามเณรจ่อยเสียใจเป็นอย่างมาก แต่สามเณรจ่อยก็ระลึกถึงคำสอนของหลวงตาที่ว่า สังขารไม่เที่ยงทำให้เขาสามารถทำใจได้เร็วขึ้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสามเณรจ่อยก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด เขาปฏิบัติตนตามคำสอนของหลวงตาบุญทุกประการ ด้วยปัญญาอันเฉียบแหลม และความเมตตาที่หลวงตาได้ปลูกฝังไว้ สามเณรจ่อยเติบโตเป็นพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นที่เคารพรักของชาวบ้าน ท่านยังคงถ่ายทอดคำสอนของหลวงตาบุญให้แก่ผู้คนเสมอมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการปล่อยวาง และความไม่ยึดติดในสิ่งต่างๆ แม้หลวงตาบุญจะจากไปแล้ว แต่เจตนารมณ์และคำสอนของท่านยังคงสถิตอยู่ในใจของสามเณรจ่อยและชาวบ้านตลอดไป และเรื่องราวของหลวงตาขี้ลืม ผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้านชายป่าแห่งนั้น ไม่รู้จบ